น้ำปัญหาของหนูคือเรื่องอะไรจ๊ะ
ปากค่ะไปตัดมาแล้วมันเสียทรงค่ะไม่มั่นใจเลยค่ะชอบใส่แมสตลอด
อันนี้ก็คือไปทำมามันก็ดูบางลงใช่ไหมที่สำคัญก็คือเหมือนมีรอยร่องรอยของแผลเป็นเนาะอันเนี้ยเห็นชัดเลยเนาะหมอคำเนี่ยเหมือนจะไม่แข็งแต่จริงๆอะแข็งมากเลยเนี่ยเห็นนะเนื้อเยื่อตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นไต
ใช่ค่ะ
เป็นผังผืดเพียบเลยความตั้งใจของหมอเนี่ยหมอก็จะเก็บทรงมันจะมีเนื้อบางส่วนที่มันเป็นเนื้อเกินนะครับที่เป็นสีชมพูร่องรอยแผลเป็นเนี่ยจะพยายามจะลบให้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมด 100% นะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าแผลเป็นมันอยู่บนผิวริมฝีปากเลยแล้วยิ้มแล้วมีปัญหาเรื่องตึงอะไรปะ
อ้าปากแล้วตึงค่ะใช่
เดี๋ยวเราอ้าสุดสิพอจะอ้าปั๊บเนี่ยมันมีเหมือนรอยตึงของเนื้อปากที่มันเกิดจากผังผืดเก่านะก็เลยทำให้อ้าได้ไม่สุดไปทำฟันก็ลำบากเนาะเอาเป็นว่าหมอก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพียงแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยจะออกมามันอยู่ที่ทั้งการผ่าตัดด้วยแล้วก็การดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าเท่าที่ฟังครั้งที่แล้วก็คือผ่าตัดเนี่ยเราไม่ได้รู้วิธีการดูแลตัวเองด้วยเนาะครั้งนี้ผมจะเน้นเรื่องของการติดตามอาการแล้วก็สอนการดูแลตัวเองให้ดีโอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยดาว L E S ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษแต่ฉันไม่เคยได้ไปเพราะไปกับเธอ